แล้วก็ท้าทายมากในระหว่างที่พี่ทำงานประจำเนี่ยพี่ก็
ครับ
เข้าใจเรื่องหนึ่งไปเรื่อยๆเพิ่มขึ้นว่าจริงๆแล้วเนี่ย งานที่พี่ทำอยู่อ่ะมันก็ดีนะแต่ว่าสิ่งที่พี่ทำอ่ะปลายทางที่พี่อยากจะได้อาจจะไม่ได้ให้ได้ทั้งหมดพี่เองมองงานประจำที่พี่ทำเนี่ยเหมือนพี่เข้าใจธรรมชาติของงานมากกว่าเพราะพี่รู้สึกว่างานที่พี่ทำเนี่ยแน่นอนเรื่องที่หนึ่งคือเงินเดือนเนี่ยแถมว่าใช้ปีหนึ่งจะพอไหม
อืม อืม โอ้โห ไม่พอครับ
มันก็เลยเรียกว่าเงินเดือนใช่ไหมล่ะ
อาจจะถึงเดือนหนึ่งอาจจะยังไม่พอเลย
เออใช่ไหมเพราะตอนที่พี่ทำงานประจำถามว่ารายได้ดีไหมก็หกหลักนะตั้งแต่อายุยี่สิบสี่
<laughs> ครับ โอ้ ตั้งแต่อายุสี่เลยครับ
ใช่แต่พี่มองเรื่องหนึ่งว่าวันนี้ในในเงินเดือนที่พี่ได้รับอ่ะอืม
อืม
ถามว่าวันนี้คนที่กำหนดเงินเดือนให้กับเราอ่ะเป็นตัวเราหรือเป็นเจ้านายเรา
ครับ เจ้านาย
เออถ้าเราทำงานเพิ่มขึ้นหนึ่งเท่าตัวเราไปขอเจ้านายเพิ่มขึ้นเท่าตัวในเรื่องเงินเดือนได้ไหมแถมว่า
อืม เอ่อก็อาจจะไม่ได้
ก็อาจจะไม่ได้แต่ถ้าเขามาขอเราลดเงินเดือนสักครึ่งหนึ่งเราอาจจะต้องยอมจริงไหม
<laughs> ถูกต้องครับพี่ อย่างเช่นโควิดที่ผมเห็นเป็นหลายคนเลยนะ
อ่าจริงใช่พี่เลยเข้าใจเลยว่าวันนี้การที่เราไม่สามารถกำหนดเงินเดือนเองได้พี่ก็ไม่รู้เลยว่าพี่จะกำหนดอนาคตพี่ได้ยังไง
ครับ อืม โอ้โห
อืมเรื่องที่สองที่พี่เข้าใจธรรมชาติก็คือว่าวันนี้ขนาดพ่อแม่เราอ่ะเขารักเราทั้งชีวิตอ่ะเขายังดูแลเราทั้งชีวิตยังไม่ได้เลยแล้วแทนว่าจะมีบริษัทไหนบ้างอ่ะจะอยากที่จะจ้างเราไปทั้งชีวิตอ่ะ
อืม ครับ อืม โอ้โห ยากเหมือนกันนะครับอย่างนี้
มันก็คงไม่ง่ายจริงไหมล่ะเออเรื่องที่สามที่พี่เข้าใจก็คือพี่รู้เลยว่าวันนี้ไม่ว่าจะเงินเดือนหลักหมื่นหรือหลักหลายแสนก็ตามอ่ะ
ใช่ อืม
สุดท้ายเดี๋ยววันหนึ่งหกสิบก็กลับมาเท่ากันคือศูนย์นะ
อืมหมายความว่าถ้าเราออกจากงานเสร็จปุ๊บทุกอย่างเหลือศูนย์หมดเลย
นั่นเป็นเหตุผลว่า ถูกต้องมันก็คือทุกๆงานเนาะโดยธรรมชาติพอพี่เข้าใจเรื่องงานอ่ะทำให้พี่มองชีวิตตัวเองว่าเฮ้ยแล้วตัวพี่จะรอจนถึงหกสิบแล้วค่อยมานั่งคิดหรือเราคิดตั้งแต่ตอนนี้แล้วตอนหกสิบเราจะได้ไม่มีวิกฤตดีกว่ากัน
ครับ อืม อืม อ
อืมแทมเคยืได้ยินไหมคำหนึ่งเขาบอกว่าในวันที่ชีวิตเราราบรื่น
ม ครับ
ถ้าเราไม่หาทางออกให้กับชีวิตอ่ะวันที่เจอวิกฤตอ่ะชีวิตเราอาจจะไม่มีทางไปนะเว้ย
อืม จริง พูดง่ายๆคือถ้าเรามาหาทางออกตอนวิกฤตแล้วมันไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วเออมันก็คงไม่มีใครสร้างบันไดหนีไฟตอนที่ไฟมันกำลังไหม้จริงป่ะ
อืม ถูกต้องครับพี่
เออพี่ก็มองชีวิตอย่างนั้นนะง่ายๆพี่เลยมองว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งนะณตอนนั้นพี่ก็อยากทำธุรกิจส่วนตัว
อืม ครับ
ก็อยากจะไปเปิดร้านไอศครีม
อ่า
อ่าขึ้นต้นด้วยตัว S
ครับ
อ่าไอติมมีหลากหลายรสชาติอ่า
อืม <laughs> ครับ
ก็อาจจะพอรู้บ้างนะแต่ว่าบอกตรงๆว่ามันใช้เงินทุนไม่น้อยอ่ะก็ตอนนี้ก็หกล้าน
อืม หกล้าน
ถ้ารวมเช่าเซ้งที่ข้าง เอ แบคด้วยก็อีกสองล้านรวมก็แปดล้านอ่ะเออเงินเงินพี่อ่ะก็มีอยู่ล้านกว่า
ครับ อืม ครับ
อืม
ขาดอีกเจ็ดล้านเอง
เออขายเจ็ดล้านเองก็เลยเป็นปัญหาเล็กๆของพี่
<laughs> ครับ
ก็เลยรู้สึกเอ้ยมันมันคงมันคงไม่ง่ายแล้วที่พี่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม ครับ
เออแต่ก็จังหวะนั้นน่ะพี่ชายพี่อ่ะก็มาแนะนำให้พี่เข้ามาศึกษาธุรกิจนี้
อ
เอื
ม
อพี่ก็เลยเข้ามาในธุรกิจได้เพราะต้องขอบคุณพี่ชายเลยที่เขามองเห็นโอกาสตรงนี้แทนพี่ในวันที่พี่ก็ไม่เห็นโอกาสนะว่าพี่จะเกิดมาเพื่อมาทำหรือมาจอยโปรเจกต์หรือธุรกิจนี้เลยจังหวะดีใช่เพราะพี่เชื่อว่า
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
ถ้าเราไม่ได้มองหามันก็คงมองไม่เห็นนะ
อืมครับ
เออ พี่กำลังมองหาอยู่อะแล้วเขาก็มาบอกแต่ว่าพี่ไม่เชื่อว่ามันเป็นโอกาสของพี่
อืมครับ
เพราะว่าโดยสายตาของคนที่ได้ยินคำว่า Amway เราก็อาจจะมีมีความไม่เข้าใจเพราะพี่เป็นนักการเงินถามว่าแทนว่าพี่ชอบขายของไหม
ครับ อืม ครับ โอ้โหน่าจะไม่นะครับ
ไม่เลยแต่ถ้าสมมุติว่าให้ให้คนอื่นอ่ะอืม
อืม
แบบวิ่งเข้ามาหาเราพี่ว่าโอเคแต่การที่พี่มองว่าถ้าไปขายของเหมือนกับเราวิ่งไปหาคนอื่นพี่รู้สึกว่ามันไม่โอเค
อืม ครับ
เออแต่พอพี่มาฟังระบบมาฟังแผนแล้วมาฟังแนวทางพี่รู้สึกเอ้ยเออจริงๆแล้วในธุรกิจเนี้ยมันไม่ได้เป็นการขายเนาะแต่มันมันเน้นในการที่เราสร้างแพลตฟอร์มในการขยายธุรกิจเออถ้าอย่างเงี้ยดูมันน่าสนใจ
อืม ครับผมอยากจะ